สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ คลิปตอนนี้เป็น อี พี ห้าร้อยหก จะมาแนะนำในการตรวจสอบ คำว่าไม่มีสัญญาณนะครับ เวลาเรารับชม ทีวีผ่าน ดาวเทียมนะครับ ที่ใช้กล่องดาวเทียมแบบนี้นะครับ จะมีปัญหามากนะครับ ที่ ขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณครับผมอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับนี่จะเขียนว่า nosignal นะครับ หรือว่า เกี่ยวกับไม่มีสัญญาณ ถ้าเป็นทีวีบางยี่ห้อก็จะเขียนว่าไม่มีสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวจะพามาแนะนำการตรวจเช็คเบื้องต้นให้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ควรจะติดต่อช่างเพื่อทำการแก้ไขจานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสังเกตดูครับตรงนี้นะครับคำว่าไม่มีสัญญาณนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นข้อความจากตัว มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือว่าทีวีบ้านลูกค้านะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ข้อความที่มาจากตัว กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ มันจะไม่ใช่ข้อความที่มาจากตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก่อนอื่นครับเบื้องต้นนะครับ ควรจะ ทดลองปิดทีวีนะครับ ปิดทีวีแล้วก็ ถอดปลั๊กกล่องดาวเทียมออกนะครับ กล่องดาวเทียมวันนี้ ที่แนะนำวันนี้ก็จะเป็นรุ่นยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็ ทำการตรวจเช็คตามขั้นตอนที่แนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ควรจะถอดปลั๊กทั้งทีวีแล้วก็ดาวเทียมนะครับ แล้วก็ลองเปิดใหม่ดูนะครับ ผมจะลองปิด ทีวีดูนะครับ ปิดทีวีนะครับผม แล้วก็ ปิดกล่องดาวเทียมนะครับ ปิดกล่องไฟจะไม่ติดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะ เปิดกล่องดาวเทียมก่อนนะครับ แล้วก็เปิดทีวีครับผมปุ๊บ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่จะเห็นว่าตอนนี้มันอยู่ที่ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ของมอนิเตอร์ตัวนี้ครับ ก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณเหมือนเดิมนะครับ นี้เราก็จะต้องมาตรวจสอบนะครับ ปกติมันจะต้องขึ้นมีโลโก้ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับโลมี pop-up ของ psi ขึ้นมานะครับ solarcell ขึ้นมา อันนี้มันไม่มีเลยเราก็จะมาทำการตรวจสอบนะครับว่า เราได้ต่อสายจาก กล่องดาวเทียมเข้าทีวีหรือยังนะครับนี่มาดูตรงนี้นะครับ สายด้านหลังนี่ครับ อันนี้สายมาจากจานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายที่ ต่อเข้าทีวีรุ่นเก่านะครับ ที่เป็น เอ วี ครับ ส่วนจุดนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับ ก็จะต่อเข้าทีวีเช่นกันนะ ตอนนี้จะเห็นว่ามันหลุดหมดเลยนะครับ มันก็เลยไม่มีข้อความอะไรขึ้นมานะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับในการเลือก Input ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้คนแก่หรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปจะเจอปัญหาเยอะนะครับ คือว่ากดไม่ถูกนะครับ ระหว่าง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เอ วี นะครับ สมมุติว่าเราใช้สายนี้นะครับปุ๊บ ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บ เราก็นำสาย อีกด้านหนึ่งมาต่อเข้าตรงที่ทีวีครับมันก็จะมีภาพมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีภาพออกมาเลยนะครับปุ๊บ ก็คือกดให้ถูกนะครับ ถ้าเราต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปกดให้มันเป็น เอ วี ตรงนี้มันก็รับไม่ได้นะครับ เพราะว่า จุดต่อ เอ วี เอาเรายังไม่ได้ต่อนะครับ เนี่ยผมจะเปลี่ยนไปที่ เอ วี นะครับใน เอ วี ก็คือ Input ของทีวีตอนนี้มันจะรับช่อง เอ วี เข้ามานะครับ แต่เราไม่ได้ต่อครับใน เราไม่ได้ต่อมันก็จะไม่มีสัญญาณเข้าไปนะครับ ก็ต้องเลือกให้ถูกครับ ทีนี้เราก็ต่อสายต่อให้ถูกนะครับ เหลืองขาวแดง เผอิญที่มอนิเตอร์ผมมันสีมันสลับกันนิดนึงนะครับ แต่เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ จะเอาสีแดงแทนสีเหลืองนี่นะครับ นี่เสียบเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะมีภาพเช่นกันนะครับ สีขาวกับสีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ รับชม โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมผ่านกล่องนี้โดยช่อง เอ วี อยู่นะครับ ตอนนี้ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เราก็ดูได้นะครับ ภาพก็จะชัดกว่าด้วย เราก็ ต้องใช้รีโมทของทีวีนะครับ เปลี่ยน Input ให้เป็นคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็สามารถที่จะรับสัญญาณจากจุดนี้เข้าไปนะครับ จะสามารถรับชมได้นะครับ หรือว่าตอนเปิดมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดลองเปิดให้ใหม่นะครับ มันก็จะต้องมีโลโก้ขึ้นมานะครับ ถ้าเรา ต่อถูกครับ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ย ถ้าหากเรา เลือก Input ถูกต้องนะครับ ตามที่เราเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะมีโลโก้ขึ้นมานะครับ เป็นตัวอย่างนะครับในการตรวจเช็ค Input ของทีวีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหา อันนี้จะเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่นะครับของ ท่านผู้ชมที่ใช้กล่องรับดาวเทียมนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะ ส่วนวัยรุ่นเด็กๆอะไรก็สามารถที่จะกดได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากเรา เปิดมาแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณภาพอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ สัญญาณภาพก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้จะเห็นว่าตรงนี้ มันจะเป็นข้อความจากกล่องแล้วนะครับคำว่า ไม่มีสัญญาณตรงนี้นะครับ นี่นี่นะครับ สัญญาณตรงนี้นะครับ มันจะเป็นข้อความจากกล่องดาวเทียมแล้วนะครับ ตอนนี้ ส่วน ถ้าหาก ข้อความจาก ทีวีนะครับ มันจะไม่เหมือนกันครับลองดูข้อความจากทีวีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นข้อความจากทีวีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นข้อความจากทีวี แต่ว่า ถ้าข้อความจากดาวเทียมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องสังเกตให้เป็นด้วยนะครับนี่ การตรวจสอบนะครับ ว่า อาจารย์หรือ กล่องเรามีปัญหาก็แนะนำทุกครั้งเลยก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม info นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็กดตรงนี้นะครับ กด info เข้าไปเลยครับปุ๊บเข้าไปนี่ครับ อันนี้เขาจะแจ้งข้อมูลมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีดาวเทียมไทยคมสี่นะครับ ก็คือเป็นจานตะแกรงนะครับ ที พี ก็จะเป็น สี่หนึ่งห้าศูนย์ ถ้าเป็นสี่หลักแบบนี้ก็จะเป็น ช่องรายการของระบบ สี่ แบนนะครับ ให้จำไว้นะครับ ถ้าเป็น สี่ หลักตรงนี้ก็จะเป็นระบบ เค ยู band นะครับ มันก็จะเขียน เค ยู ตรงข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ความแรงสัญญาณ แล้วก็คุณภาพสัญญาณนะครับ จะเห็นว่าไม่ขึ้นเลยนะครับ จานเราอาจจะมีปัญหาหรือว่า lnb เราเสียนะครับ ก็มี มีสิทธิ์เป็นไปได้ หรือว่าสาย จานดาวเทียมเรามันขาดในนะครับ เนี่ยสายที่ไปหาจานดาวเทียมเรามีปัญหานะครับ มันขาดในบางช่วงหรือว่า ตรง outlet ติดผนังนะครับ อาจจะมีปัญหาเราก็ต้องตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คไล่ไปหาที่จานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าไปนะครับ ถ้าจานเราไม่มีปัญหานะครับ มันจะมีคุณภาพสัญญาณแล้วก็ความแรงขึ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ คุณภาพสัญญาณต้องได้นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรงก็ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ที่ช่องนี้นะครับ เอ็น บี ที แต่ละช่องก็ ความแรงอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยก็สังเกตตรงนี้ ถ้ามีแบบนี้แล้ว ถ้ายังดูช่องได้ไม่ครบนะครับ ก็ทำการ โอ ที เอ ใหม่นะครับ ถ้ามันครบแล้วก็ก็คือ สามารถรับชมได้นะครับ การ โอ ที เอ ของกล่องรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม R ทับ L ค้างไว้นะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ R ทับ L ค้างไว้นะครับ กล่องก็จะทำการ โอ ที เอ ให้ใหม่นะครับ ส่วนจะเข้าเมนูก็ได้เหมือนกันนะครับ เครื่องรุ่นอื่นๆก็เข้าเมนูแล้วก็ลองคืนค่าโรงงานหรือว่าลอง โอ ที เอ ใหม่อีกครั้งนะครับ ถ้าหากเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ กดปุ่ม R ทับ L ค้างไว้นะครับ ค้างไปประมาณสิบวินะครับ มันจะกระพริบตรงนี้นะครับ แล้วกล่องก็จะทำการ โอ ที เอ ให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นการ manual โอ ที เอ โดยใช้ปุ่มลัดนะครับ ปุ่มนี้ R ทับ L นะครับ กดค้างไว้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ ใช้กล่องดาวเทียมหรือว่ามีปัญหาสามารถที่จะไปทำการแก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องจานนะครับ ก็แนะนำให้ทำการติดต่อช่างที่ใกล้บ้านเรานะครับ มาทำการปรับหน้าจานหรือว่าแก้ไขให้นะครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามารับชมถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับกล่องรุ่นอะไรนะครับ ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ผมก็ไว้พบกันวันเสาร์หน้าหนึ่งทุ่มตรงครับสำหรับคลิปตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ